น้องคนนี้เขาไม่รู้นะ
เร้าใจแน่นายอำเภอ
อืม
ยิงให้โดนแล้วกันนายน้อง
เออ ดึงรอเลยดึงดึงดื้อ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 ดึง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 ดื้อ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 ดึงไอ้ไอ้เหี้ยรู้รู้ไอ้ไม่ได้เลยเลยเออ เออ เปียง เปียง
ตอนนี้ตามพิเศษเหรอ
เปียง วิ่งไปไหน
บอกเลยไว้ไงนะ เอ็น พี ซี ไม่กระโดด
เฮ้ยเฮ้ยไปไหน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  เออ
โอ้ย
หาจังหวะเลย
หลบไม่ทัน
มาสักหน่อยแล้วกัน เรียบร้อย อ่าตอนนี้ครับเรากำลังส่องนะครับตอนนี้เขาเหลือหัวใจเดียวนะครับเขาจะยิงได้หรือไม่ไอ้เหี้ยเนียนซะเหลือเกิน
ตรงนี้ก็เดินนะครับ ไปเก้าไปเก้า
นายอำเภอคงปวดใจกับสิ่งนี้
เพราะว่า แม่ง
ว้าวว้าว
อ่ะตึกกับ
แม่งไม่สนใจละ
ไอ้เหี้ยตอมตอมใจตายเลย
คิวเพื่อนไม่ได้ แต่ชวนเพื่อนเล่น
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึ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 ง
พี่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 
ไอ้เหี้ยโคตรล่อตีน
โคตรโหด
เราไม่อยากตัวแดง ไอ้เหี้ยโคตรเนียน จริงๆคน เอ็กซิกก็ไม่เห็น
เอ้ยเห็นเลยพี่เอ้ยเห็นเลย
เลยครับ เย้
เออ
เราจะไม่ตอบก็ได้
เอ้ยง่ายอยู่
ดีดีมากน้องดีมากเอ้ยนึกว่าน้องจะว่าดูโง่ซะอีกนะในสายตาพี่นะ <laughs> โอเคนะคอนเทนต์ก็เอาความฮาก็พอนะคุณดูอย่าไปซีเรียสมาก เฮ้ยห้าโบหกลืมไอ้เหี้ย
เอา
กดเลยไม่ลังเล สองจุดสองวิ
เอ้ยเอ้ยแตกด้วยนี่
แบบไอ้น้อง
แตกแล้วโดนจบแล้ววะ
ตาย เอ้ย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 ไอ้กูโดนตายแล้ว
เอ้ยรอดเฉยเลย
<laughs> ไอ้น้องรีบ
หายละเรียบร้อยบ๊ายบายพี่
คณิต น้องคณิตคิดไว้ซะ ยิ่งสูงอย่าลืมว่าลาวายิ่งพุ่งกระฉูดตายเรียบร้อยแบ
แมปอื่นแมปอื่นหรอบ่ไหวแมปนี่
เฮ้ย
โอเค
มันไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆน้องค่อยๆค่อยๆ เออเออ
ใครนำหน้าใคร
ให้ให้น้องอะไรนำหน้าเลย
ตามมาตาม
พี่พี่เชื่อใจน้องมากเลยตอนนี้ไปไปไปเอ้ยหยุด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 
แตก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 
เฮ้ยเก็บทอง อ๋อมันคือก้อนขี้ติดพื้นโอเคเก็บละ
ไปทางเดียวกันไหมเนี่ย
เออเออไปทางเดียวกันก็ได้ชัวร์กว่าเดินไปเออ เก็บเก็บ
เฮ้ยได้วิธีย่อแล้ว
เก็บก้อนขี้ก้อนที่สอง เก็บก้อนขี้ซะเออ ก้อนขี้ที่ทรงพลังที่สุดเออ ก็ตายเลย เอ้ยกูอยากใส่กูอยากติดเดียวกับลูกค้าคุณนั้นเรา มึงสั่งแจกันเลยมึงใหญ่ขนาดนี้วะ
เฮ้ยพี่ทำไมผมเราไม่เอาไม้ออกแล้วยกเลยวะ
เออก็ก็น่าจะจริงนะ ไปเดินไปเดินไป
ความความรักก็เหมือนแจกัน
แล้ว
ถ้าไม่มีแจกันก็ไม่มีความรัก
คืออะไรวะ เดินไปเดินหน้าเต็มกำลังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงเพลงนี่แม่งรู้สึกลางไม่ดีแล้ววะน้อง
เฮ้ย
<laughs> เอ้ยเดี๋ยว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 น้องน้องดูดูใจกันดีไอ้เหี้ยใจกันจะล่วงแล้ววะเดี๋ยวเก็บก้อนขี้ก่อนตอนนี้ ไปเดินไปเดินไป
ความความรักก็เหมือนแจกัน
แล้ว
ถ้าไม่มีแจกันก็ไม่มีความรัก
คืออะไรวะ เอ้ยน้องค่อยๆดิโว้ยไอ้ยี่ เราต้องรอบน้องเราต้องรอบคอบเลยแจกันนี่มันแพงมากนะลูกค้าถ้าทำแตกนี่ แจกันร้อยปี
พูดยังไม่ทันขาดคำ
ไปไปไปไอ้น้องไอ้น้องพี่พี่น้องหรือพี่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 ไอ้เหี้ย
แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งขวาและใต้ปี เดินไปเลยยึกยักยึกยักยึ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 ก
เออ
กะยิกยิกเยอะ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 แหละ เดินหน้าเดินหน้าเออเดินหน้าเดินหน้าเตียงมั้งเดินหน้าเดินหน้าเออ ผมลุ้นได้หัวใจห้าอันไอตอนต้นคลิปนี่แหละไปเดินตรงไป อ่ะพึ่งแต่มันโดนเลเซอร์ <laughs> อะไรวะเนี่ย แหละนั่นแหละ หยุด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  โอ้โห
มามาแก้มือกัน
ไม่ได้กูว่าไม่น่าจะได้แก้มือว่ะ อ้าว
ไปเลยไปเลย
เลยไปเลย
เอ้ย
เอ้ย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 ก้อนหินก้อนหิน
ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย
อย่าเพิ่ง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 
เอ้ ย
เออ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าฝ่าไฟแดง <laughs> กลัวหนามที่ไหนวะแต่กลัวไม่ผ่านมาก่อนตอนนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอเคโอเคเอ้ยเกือบเกือบอ้า
เฮ้ยเฮ้ยจะจะผ่านแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่บอกไปกับไม่ไปยังไงหยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดหยุด
เอ้ยเออเออเออ
เออนั่นไง หยุด
อ๋อ ลืมดูเลยมีไฟแดงไฟเขียวเหมือนเดิมแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้มันเป็นป้าย ป้ายแดงป้ายเขียว อย่างนี้นี่เอง
ได้
โอเค
ไปเลย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย หยุดก่อนหยุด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 
หยุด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 
เราต้องคิดเราต้องคิดแล้วคิดเองว่ะ เอ้ยเกือบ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  เอ้ย
น่ะน่ะ
เอ้ยเฉียดเอ้ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เกือบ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 
ไปได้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  อะไรอ่ะ อย่าปล่อยให้ไก่สัมผัสคุณเอ้ยอย่าโดนไก่สินะเอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยไก่ไก่
เฮ้ยไก่โรคจิตไว้
เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยไก่ไก่ไก่เขามีแต่ไก่จิกแต่แต่บนปากโอ่งอันนี้ไก่จิกแต่แต่แต่บนรถเข็นแล้ว
ล็อกสี่ละ
ถึง checkpoint ที่สี่ แต่อย่าให้โดนไก่เอ้ยไก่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  เหี้ยแม่งมี damage ด้วยไก่จิก
โอ้ไก่จิกคนตายนะเนี่ยไก่จิกผู้ใหญ่ตายเนี่ยเนี่ย เฮ้ย
ระวัง ระวังบ่อทราย ไปโดดน้องโดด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 
เฮ้ยละเอ้ย เอ้ย
เออ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย อะไรเนี่ย
พี่อะไรเนี่ย พี่รู้สึกว่าเห็นแล้วรู้สึกว่าลางจะไม่ดีเลยว่ะ เอ้ยเดิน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 
เฮ้ย
เอ้ย
ชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้ว
ปล่อยเถอะน้อง
พี่เบรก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 
ว่ะ เบรกอยู่เบรกอยู่
เฮ้ย โดนโดนแขวนคอแล้วพี่โดนแขวนคอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้องทำได้ไงกัน
เกือบดับแต่กลับมาได้ไปดี
เฮ้ย เดินเดินเดินดึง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  เอ้ยเดินเดินเดินเบรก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 
ถอยหลังมาถอยหลังพี่ถอยหลังมา
ดึงแรงเกินน้องดึงแรงเกิน เอ้ย เดินหน้าเต็มกำลัง เราต้องเดินหน้าด้วยกัน เพื่อข้ามอุปสรรค
เออ
ข้ามอุปสรรคเอ้ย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 เกิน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 
เออ
อะไรเนี่ย
ไปเลยพี่ไปเลย
ไป แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยเออ
เฮ้ย
เออข้ามได้แล้วข้ามได้แล้วข้ามได้แล้วน้องดึงพี่มาดึงพี่มาลังพี่มา
อยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
กิ้งมากิ้งมากิ้งเว้ยกิ้ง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  เราจะต้องตัดความเป็นพี่น้องกัน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห แบบ เอาตะบินไปไกลไปถึงดาวอังคารเชียว ไอ้น้องผมมีผมมีอะไรบางอย่างว่ะ
อะไร
การลงทุนมันย่อมมีความเสี่ยงว่ะดูหน่อยสิหกสิบเก้า Robux เพื่อข้ามด่านต่อไป
ไหน
skip stage เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คนดูครับถ้าอยากให้ผมผ่านแบบนี้ก็อย่าลืม donate มาด้วยครับผมไม่มีเงินจะจ่ายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว
ดึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย มันได้แล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหผ่านอ้าขึ้นมาขึ้นมา
ปั๊บปั๊บ ปั๊บเออ
เอ้ยไอ้จุดนี้ลื่นนะน้องบล็อกบล็อกสีเทาข้างบนหัวน่ะลื่นนะ
เอาเหรอ
บอกไว้ก่อนนะเออลื่นนะลื่นนะลื่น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 เอ้ยเอ้ยตก
โอ้
เอ้ฮัลโหลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเออเออเออ
เฮ้ยให้เพื่อนเขาไปก่อนหนูทดลองไงน้องเราใช้แผนอย่างชันฉลาดให้เขาเป็นหนูทดลองระวังระวัง ว่าแล้วเชียว
ชีวิตใหม่กี่โลบ้าง
ปืนชีพ ปืนชีพรอสิ ไม่ใช่
โอ้ยพี่ทำไมรวยจัง
ไม่ได้ใช้ Robux น่าจะได้จากการสุ่มแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวเดี๋ยวมันแตก
ไปเลยไปเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้โดนโดนด่านตีน่ะ เอาทางนี้เหรอไม่ใช่น้อง น้องน้องน้องระวังระวังระวังหลบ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 เอ้ย เกือบแตะเกือบโดนเกือบโดนไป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 เอ้ยได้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 น้องได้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 เออ
เฮ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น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 
เฮ้ยทำไมวันนี้อะไรอะไรมันก็ดูเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะวันนี้
น้องน้องดูข้างล่างดูข้างล่าง
โอ้โหต้องเกิดด้วยเหรอเนี่ย
ผมเราไว้ใจ ผมไว้ใจน้องที่สุดเลย โดดไปโดดไป โดด เอ้ยดูดูเอาเอาเอาไอ้เหี้ยเพื่อนตกเลย
โอ้
โอ้โห
ไปเลย
ไปเลย
เกือบ
เกือบเกือบ
หนึ่งสองไป
ไป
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 ไปเฮ้ย
ไปไปน้อง เอ้ยน้องโยนเกมนี่หว่าโอ้อะไรวะนี่น้องน้องโยนเกม
เฮ้ย
โดนไปด้วยเฮ้ยเดิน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 หยุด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 เออ ไอ้เหี้ยน้องโยนเกม น้องน้องน้องอย่าอย่าอย่าเอ้ยหยุดหยุดหยุด ต้องสมาธิว่ะไปเดิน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 วิ่ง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 หยุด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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าอย่าผลักพี่อย่าผลักพี่
ไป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 
อ้า
เอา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 
เอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยอย่าเหี้ยอะไรมาทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
เดอะ
แขนยอน
เดอะแคนยอนสิ่งที่เต็มด้วยแฝงไปด้วยอันตรายและความแห้งแล้งนะครับ และเป็นได้เต็มไปด้วยค้อนโยเนีย โยเนียกี่ชิ้น อ้าวเออเออเออค้อนโยเนีย <laughs> กูโดนโยเนียว่ะ น้องเบเบก นี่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 ไปทำไมรางตกโอ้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 
โอ้โห โอ้โห
เอ้ย เอ้ยอย่าไปต่อได้ เอ้ย
โอ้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 
เออเออ
ไปซุปเปอร์ไซย่าแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยเบงขี้ไว้ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ซ่อมรถราง ใช้ยี่ห้า Robux ซ่อมแล้วจะได้เท่าไหร่ ไอ้เหี้ยลงทุนเหี้ยเลย ไปไปไปน้อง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 อ้อยทำไมไม่เบรกทำไมไม่เบรก
โอ้โห จะบอกนะ
อ้อย
เบบี
ไม่ยี่ห้า Robux ฉันยี่ห้า Robux ฉันอ้า